สบายดีทุกคนสบายดี มื้อนี้มาพบกันอีกคือเก่าทุกคน กำลังหดสาลี่ หดเบข้าวโพดเบสาลี่นะทุกคน เยอะเติบเลยนะทุกคนเอ้ย เพ่งหกเข้า เด้ เพ่งหกเข้าแล้วอืม ค่อยสิปุเป็นร่องแบบนี้นะทุกคนเอ้ย อ่าระยะห่างมันกะ ประมาณเศร้าเส้นทุกคน เศร้าเส้นเออ ค่อยสิเฮ็ดเป็นร่องไปในนี้ และก็ เวลาค่อยหด เวลาค่อยหดค่อยสิเอาน้ำเฮาทุกคน เอาน้ำเฮาล้อง เอาน้ำเฮาล้องนี่เปิดไปตามร่องนี่ทุกคนเลย เปิดไปสุด สุดร่องแล้วก็ เอาเฮาล้องไม้ทุกคนเลยเฮ้มันเป็นร่องอยู่ ค่อยเฮ็ดเป็นร่องแบบนี้ ตัวนี้พันธุ์สลีตัวนี้ แนวพันธุ์มันโลละพันบาท โลละพันบาท ตอนนี้ก็เยอะเติบแล้วทุกคนเลย โลนึง จุเยอะนี่โลนึงทุกคน นี่ บ่อนอันนั้นนะทุกคนบ่อน บ่อนวักที่ว่าเห็นเห็นเบมันนั้น มาพี ตกอยู่ สองพัน กว่าทุกคนเลยและก็ วักที่ว่ามันยังมีท่านพ้นหั่นน่ะ คอยปูได้ทิศปลายนั่น ตัวนั้นก็ สองพัน สองพัน กว่าโลมแล้วก็ สี่พัน กว่าเหอนี่นะทุกคน สี่พัน กว่าเบ อืม และก็เหอเยอะนี่เหอนี่ยังมีท่านปู มื้ออื่นทุกคนเลย มื้ออื่น มื้ออื่นปู เอาสิพาทุกคนเฮาเลาะเลาะเลาะเบิ่งก่อนทุกคนเลยลองมันนี่นะ ก็งามอยู่ทุกคนเลย เด้ อากาศมันก็มีแจ้งไปเลยทุกคน อากาศมืดๆตอนนี้คอยเอาน้ำเฮาอยู่ เด้บนคอยเอาน้ำเฮาคอยสิ คอยสิอัน เป็นร่องแบบนั้นนะ ทุกคน คอยสิเปิดเสื้อเป็นร่องเป็นร่องไปเด้ เป็นร่องไปในนี้ทุกคน นะกระตุกคอยซี่เป็นหู้น้อยๆคอยบ่มีมะโบทุกคนนะหาซื้อมะโบซื้อก็มีได้ก็เลยซี่เอากระตุกก็ใช้ได้ผลอยู่ <laughs> เออ นี่ อืมบางเบ้มันก็ตายทุกคน ก็เยอะห่างๆเด้ นี่มันก็มาเคอๆแล้วก็เห็นอยู่ทุกคน อะเด้มันหากะพ้นร้อง หากะพ้นร้องทุกคน อันนี้ก็แนวพันธุ์มันก็ แบบเดียวกันแหละทุกคน ค่อยซื้อโลละพันบาท ตกเป็นเงินกีบกะ หกแสนห้าสิบพัน สูงค่อยลงไปซื้อ ตัวนี้นะ ตัวนี้ เฮอนี่หมดโลปลายทุกคนเลย ตกอยู่ สี่พัน กว่าเบ้ เฮอนี่นะ เฮอหน้าก็กว้างเติบ สามสิบคูณสามสิบทุกคน เด้ ค่อยสิปูเอ็ดแบบนี้แหละทุกคนเอ้ย เอ็ดเป็นร่องเป็นร่องไปเปิดน้ำเฮา เปิดน้ำเฮาเต็มแล้วก็อัดไปร่องไม้ ตอนนี้ค่อยยังนั้นอยู่ได้เอาทุกคน ไปสิพาพี่น้องเฮาเลาะเลาะเบิ่งก่อน มันก็เขียวๆงามๆเลยได้ทุกคนเลย อันนี้บางเบมันก็เยอะและเพลงเขาเข้าทุกคนเลย ก็สูงเติบ นี่ มีท่านฮอดเดิน พูดแล้วสุดนะร่องนึงนะ ร้อยสิบปลายอันร่องยาวๆไปนี่นะ ที่เขาเฮ็ดร้อยสิบปลายเบสิบกว่าเบร้อยสิบกว่าเบ ร้อยสิบกว่าเบทุกคนเลย เป็นร่องเป็นร่องนี่นะเขาเฮ็ดร่องร่องยาวๆไปนี่นะ แต่ทรงนี้มันก็เยอะและเพลงเขาเข้าทุกคนเลยกายเขาเข้าก็มีนี่ สูง เออพันธุ์สลีตัวนี้นี่แซ่บเหนียวนุ่ม เหนียวนุ่มทุกคน ปูเสือหน้าทุกคน ก็สิเอ็ดเป็นร่องเป็นร่องไปแบบนี้ทุกคนพูดละ ห่างใดก็พูดละ สิปูเป็นร่องแบบนี้ได้ อากาศก็เยอะมืดมืดแล้วทุกคน มัน มีมีแสงแดดมื้อนี้นะ เออมันมีมีแสงแดด แสงแดดมีอ้อทุกคน อากาศจะครึมๆนะ อากาศจะครึมๆแน่ นี่ งามกำลังงามกำลังกินปุ๋ย กำลังงามทุกคน นะ มันมีมีแสงแดดมื้อนี้นะ อันนี้ กำลังเขียวอุ้มคุ้มอยู่ทุกคนเลย เออนี่ พาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง พุ่นและเฮอเยอเฮอเยอเฮอ เฮอนี่เยอะกว่า นี่ที่คอยยังมีท่านปู สิเยอะกว่าเฮอนี้ทุกคน นี่ คอยยังกากาบล็อกไว้อยู่เด้อันเขียวๆนี่ คอยเสียวลงเฮอนี้ทุกคน คอยเสียวลงเฮอนี้แหละ หมดอยู่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าเบ้เหอนี่นะ ห้าพัน หรือ หกพัน นี่แหละทุกคน เด้ กำลังกาไว้อยู่ อันนี้มันเป็นธาตุนี่ธาตุหนึ่งร้อยร้อยป่ายทุกคน เป็นธาตุบล็อกนี่นะ ตัวนี้สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง พันสองพันสองร้อย ไล่ธาตุละร้อยทุกคนแต่ว่า ปลายมันก็ร้อยสิบหรือว่าร้อยร้อยกว่าๆนะ เพื่อตัวมันแตะได้มันใช้ไม่ได้ได้ก็ไล่ร้อยหนึ่งธาตุละร้อย ตัวนี้ สิบสองธาตุ พันสอง พันสองเลย พุ้นนี้ตัวนี้นี่สามพันทุกคนสามพันปลาย ตัวนี้สามพันปลาย ตัวนี้ สามพันปลายกำลังพอดีปูทุกคน นี่ อ้อเรียบร้อยแล้วงาม พอดีปู มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบถาดทุกคน แถว หนึ่งแถวสองแถว ตัวนี้ มีนับสองแถวนี่กะ สองพันแล้วทุกคนเลย สองพันแล้วสองแถวนี่ หนึ่งสองนี่สองแถวสองแถวยาวนี่สองพัน และก็มันมีตัวนี้ ตัวนี้มันมันสิมีฮอดร้อยทุกคน ถาดนี้มันมีแต่เจ็ดสิบ มีแต่เจ็ดสิบสิบอันกับเจ็ดร้อย และก็สิบสี่อัน พอดีพอดีแปดร้อย และกับตัวนั้น หนึ่งสองสามสี่ห้า พันสามร้อยตัวนี้ ตัวนี้สองพันสองแถวนี่ สองแถวยาว หนึ่งสองนี่ สองแถวยาวไอ้พุ้นสองพัน พอดีเป็นสามพันกว่าทุกคนเลยสามพันสาม อยู่หันพันปลายเป็นสี่พันกว่า มีพ่อทุกคนเลยเฮอนี่นะมีพ่อ เฮอนี่มันตกอยู่ห้าพันกว่าเบพุ่นเฮอนี่นะ อืม นะปูได้สำเร็จเอา เฮอนี่ห้าพันเฮอนั้น ที่คอยปูแล้วสี่พันกว่า เออ อยู่นี่สามพันกว่า สี่พันกว่า โอ้ประมาณแปดลมหมดแปดเก้าพันเลยนะทุกคนมีฮอดสิบพัน มีฮอดสิบพันเบ ฝากเฮอพี่น้องทุกคนเบิ่งซ้ำนั้นแหละทุกคนเลย เออ ก็ไม่ได้ถ่ายเออพี่น้องเบิ่งแต่หึงแล้ว เออเอา ขอไปฮดสาลี่ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่อ่ะขอบอกขอบเจอหลายๆทุกคน